ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยครับ ลำดับต่อไปครับกราบเรียนเชิญท่านประธานจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยนะครับสักการะ อนุสาวรีย์รัชกาลที่หกครับ หดแถวตรง ถวายราชสดุดีคุกเข่า ข้าลูกเสือ เชื้อไทย ใจเคารพ ขอน้อมนบบาทบง พระทรงศรี พระบาท มงกุฎเกล้า จอมเมาลีทรงปราณีก่อเกื้อ ลูกเสือมา ทรงอุตสา อบรม บ่มนิสัยให้มีใจรักชาติศาสนา ทรงสั่งสอน สรรพกิจ วิทยาเป็นอาภาผ่องพุทธ พุทธิไกร ดังดวงจันทราทิตย์ประสิทธิ์แสงกระจ่างแจ้งแจ่มภพ ศพสมัย พระคุณนี้ จะสถิต สนิทในดวงหทัยถวยราช ไม่คลาด เอ่ย ลุก